สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมก๊อฟนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับได้พูด พระผงน้ำมันหลวงพ่อวิบูลย์ไปนะครับ วันนี้ก็ วันหยุดก็พยายามทำหลายๆคลิปลงนะฮะเพราะว่ามันเวลาทำงานมันทำหลายอย่างครับ กว่าจะอัดคลิปแล้วก็มาตัดต่อมันใช้เวลานาน ไม่ใช่ตัดต่อดิมาปรับขนาดไฟล์ครับให้มันแบบละเอียดละเอียดมากขึ้นอย่างนี้ครับ ก็มันจะใช้เวลานานหน่อย ก็ ถ้ามีเวลาว่างก็ผมพยายามทำหลายๆคลิปลงนะครับ ก็บางครั้งก็ทำไว้แล้วค่อยทยอยลงอย่างเงี้ยฮะ ก็บางครั้งก็ลงทีเดียวเลย เพราะว่า แค่นี้เนี่ยความจำในโทรศัพท์ก็จะหมดแล้วครับเต็มแล้วครับ ก็วันนี้นะครับจะพูดถึง เป็นพระบ้านเกิดเมืองนอนผมนะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับ ช่วงนี้นี่รู้สึกว่าจะมาแรงนะครับ แรงแรงมากๆเลย พูดถึงที่ผมจะพูดคือหลวงพ่อนาคนะครับ หลวงพ่อนาค ต้องแยกกันก่อนนะครับ หลวงพ่อนาคอยู่ที่วัดโพชัยศรีนะครับ บ้านอำเภอบ้านผือ บ้านแวงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนะครับ องค์หลวงพ่อนาคเนี่ยจะอยู่บ้านผือนะครับ รุ่นหนึ่งสร้างปี29นะครับ แต่วันนี้จะเป็นพระพิมพ์นาคปกนะครับ พระพุทธพิมพ์นาคปกนะครับ ออกวัดอรัญญิกาวาสนะครับ พระพุทธพิมพ์นาคปกนะครับ ไม่ใช่หลวงพ่อนาคนะครับ เขาเรียกพระพุทธพิมพ์นาคปกนะครับ หรือถ้าพูดกันภาษาง่ายก็หลวงพ่อนาคกันแหละ แต่พิมพ์ทรงเนี่ยจะชัดจะแตกต่างจากวัดโพชัยศรีนะครับ ซึ่ง หลวงพ่อนาคพิมพ์พระพุทธพิมพ์นาคปกเนี่ยที่เขาเรียกหลวงพ่อนาคเนี่ยจะอยู่ที่วัดโพชัยศรีนะครับ ส่วนที่กำลังจะพูดเนี่ยเขาเรียกผมใช้คำว่า หรือเรียกหลวงพ่อนาคก็ได้ให้มันสับง่ายๆ หลวงพ่อนาครุ่นแรกกับหลวงพ่อนาครุ่นหนึ่งเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ งงใช่ไหมฮะ คือ ที่วัดโพธิ์ชัยศรีเนี่ย เขาเรียกหลวงพ่อนาครุ่นหนึ่ง แต่วัดอรัญเขาเรียกหลวงพ่อนาครุ่นผมเรียกหลวงพ่อนาครุ่นแรก เพราะวัดอรัญสร้าง พระพิมพ์นาคปก ปี 2526 หลังจากนั้นวัดโพธิ์ชัยศรีเนี่ย สร้างหลวงพ่อนาครุ่นหนึ่ง ปี 29 นะครับต้องแยกต้องทำความเข้าใจกันก่อนนิดนึงนะครับ ต้องแยกพิมพ์ทรงนี่ชัดเจน พิมพ์ทรงนี่แยกชัดเจนหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ แต่คล้ายคลึงกันนิดหน่อยฮะ ลักษณะพิมพ์ทรงก็แตกต่างกัน ชัดเจนครับ ก็วันนี้ ผมจะพูดถึง ใช่ว่าหลวงพ่อนาคเนาะหลวงพ่อนาครุ่นแรกนะครับออกวัดอรัญญิกาวาสนะครับผม พิธียิ่งใหญ่มากครับผมฟังจากคนในพื้นที่อีกทีหนึ่งนะครับว่า พระรุ่นนี้พิธีใหญ่นะครับสายกรรมฐานในฐานจิตนะครับหลวงปู่เทศเทศรังสีมาเป็นประธานในพิธีนะครับผม อีกองค์หนึ่งนะครับ วัดอรัญญิกาวาสเนี่ยจะมี หลวงพ่อองค์ดำนะครับซึ่งอัญเชิญมาจากอินเดียนะครับ หลายคนจะไม่รู้จักหลวงพ่อองค์ดำ หลวงพ่อองค์ดำเนี่ยจะเป็นพระประธานที่อยู่วัดอรัญที่เป็นองค์สีดำทั้งหมดเลยนะครับ หรือเขาเรียกว่าหลวงพ่อองค์ดำนาลันทา ที่อัญเชิญมาจาก อินเดียนะครับมาประดิษฐานที่อำเภอบ้านผืออย่างเงี้ยครับลองเข้าไปหาประวัติใน Google ดูนะครับ ผมบอกเลยว่าสุดยอดนะ หลวงพ่อองค์ดำนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วก็ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอบ้านผืออีกองค์หนึ่งเลยนะครับเป็นพระประธานใหญ่นะครับก็จะพูดถึงวันนี้ผมจะพูดถึงหลวงพ่อนาคแล้วกันหลวงพ่อนาควัดอรัญญิกาวาสองค์นี้นะครับ เป็นชุบเงินนะครับเป็นชุบเงินไม่ใช่เนื้อเงินนะครับไม่ใช่เนื้อเงินเราจะเห็นเราจะคุ้นชินแต่ ในสมัยก่อนนี่ เขารู้จักแต่หลวงพ่อนาควัดโพธิ์ชัยศรีนะครับหลวงพ่อนาควัดอรัญเนี่ย จะไม่ค่อยมีใครรู้จักหมายถึงคนข้างนอกนะครับแต่คนในพื้นที่เขาจะรู้จักกันดีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่รู้จักกันมากพอสมควรแล้วนะครับมากพอสมควรแล้วมันก็จะมีเนื้อเงินหลวงพ่อนาครุ่นแรกนะ ที่ออกวัดอรัญนะปี26นะ จะมีทองแดง ลงน้ำตาลแล้วก็เนื้อเงินเนื้อทองคำมีไหมไม่รู้นะครับแต่ยังไม่เคยเห็นแต่ผมคาดว่าน่าจะมีนะ คาดว่าน่าจะมีแต่ยังไม่เคยเห็นนะครับอาจจะมีก็ได้หรืออาจจะไม่มีก็ได้แต่เท่าที่เห็นแต่พบเจอแต่เนื้อเงินนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าชุบเงินมีลักษณะเป็นยังไงนะครับผม หลวงพ่อนาควัดอรัญญิกาวาสเป็นพระเป็น พระพุทธ พิมพ์นาคปกที่น่าใช้มากครับพุทธศิลป์สวยองค์ขนาดไม่ใหญ่ ผู้หญิงก็ให้ได้เด็กก็ให้ได้ผู้ชายก็ห้อยได้ครับ อำเภอบ้านผือเนี่ยเป็นดินแดนพระนาคปกนะครับ บอกเลยนะในจังหวัดอุดรเนี่ยอำเภอบ้านผือเนี่ยเป็นดินแดนพระนาคปกนะครับที่ เป็นที่นิยม มากๆเลยหนึ่งปกนาสีดา ออกวัดป่านาสีดาหลวงปู่เทศเทศรังสี หลวงปู่จันโสมเป็นมีศักดิ์เป็นหลานของหลวงปู่เทศนะครับ ปกนาสีดาหลายคนก็รู้จักนะถ้าเหรียญเนี่ย ก็หลักพันถ้าเนื้อเงินก็หลักหลายๆหมื่น ถ้าเป็นรูปหล่อพิมพ์นาคปกเดี๋ยวนี้น่าจะ40,000แล้วนะ น่าจะ40,000นะครับสวยๆพร้อมกล่องนะ เนื้อเงินก็หลายแสนเนื้อทองคำก็หลายแสน แต่ไม่ค่อยมีหมุนเวียนสักเท่าไหร่นะครับ นั่นคือเบอร์หนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น หลวงพ่อนาควัดโพธิ์ชัยศรีแล้วก็หลวงพ่อนาควัดอรัญนะครับ วัดอรัญญาวาส พระนาคปกทั้งหมดเนี่ยนิยมทั้ง3วัดเนี่ยนิยมทั้งหมดเลยนะฮะปัจจุบันนะครับ ขึ้นชื่อว่าอันนี้เขาพูดกันต่อๆกันมานะเป็นพระนิรันตรายนะครับพกติดตัวแล้วแคล้วคลาดนะครับแล้วเป็นพระประจำวันเกิดของคนวันเสาร์หรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันน่าจะเป็นวันเสาร์เนาะ ก็ วันนี้ได้ชุบเงินมาใหม่ก็แบ่งจากน้องชายมาครับแบ่งจากน้องชายสุดหล่อมา ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลวงพ่อนาควัดอรัญ หลวงพ่อนาครุ่นแรกวัดอรัญญิกาวาสเนี่ย ชุบเงินมีลักษณะเป็นยังไงนะครับผม มันก็จะมีบอกว่าเอาทองแดงไปชุบหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับแต่ถ้าเอาไปชุบเนี่ยมันจะด้านนะมันจะด้านชุบเงินนะครับไม่ใช่กระไหลเงินนะชุบเงินคุณต้องแยกคำว่าชุบเงินกับกระไหลเงินให้ออกนะครับชุบเงินกับกระไหลเงินนะครับ เหมือนหลวงพ่อนาควัดโพธิ์ชัยศรี เขาบอกว่าระวังนะมีการเอาเนื้อทองแดงรวมน้ำตาลเนี่ยไปชุบเงินชุบทอง เพื่อที่จะขายอัพราคาเพราะว่ามันเป็นพิมพ์เดียวกัน ผมบอกเลยว่าทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้ ถ้าเอาทองแดงไปชุบมันจะด้านครับ มันจะด้านนะครับ ผมไปถามช่างมาแล้วครับมันจะด้านครับ มันมีการเอาทองแดงนะครับเนื้อทองแดงไปชุบเป็นเนื้อนาคก็มีไปชุบนาคเพื่อจะขายมาเป็น ชุบนาค แต่บังเอิญว่าเนื้อมันเปิดนะครับเนื้อมันเปิด ผมไปถามช่างชุบแล้วครับมันชุบมันทำไม่ได้นะครับถ้าเอาทองแดงไปชุบมันจะด้านครับ ถ้าเอาทองแดงไปชุบเงินชุบทองอ่ะมันจะด้านครับ คำว่าชุบในสไตล์ของวัดโพธิ์ชัยศรีเนี่ย ชุบแล้วมันจะเงาเงานะ คือบ่งบอกข้างในเนี่ยไม่น่าจะใช่เนื้อทองแดงนะครับข้างในเนี่ยเนื้อข้างในไม่น่าจะเป็น อะไรสักอย่างอ่ะน่าจะเป็นตะกั่วหรือสักอย่างนะผมไม่มั่นใจนะน่าจะเป็นตะกั่วชุบนะครับ มันแตกต่างกันอยู่ครับคำว่าชุบกับกระไหล ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า หลวงพ่อนาครุ่นแรกวัดอรัญญิกาวาสปี 2526 เนี่ยชุบเงินอ่ะมีลักษณะเป็นยังไงเรามาดูนะครับ ครับ ก็เรามาดูในรายละเอียดองค์จริงเลยนะครับนี่คือ หลวงพ่อนาครุ่นแรก วัดอรัญญิกาวาสนะครับ วัดอรัญญิกาวาสนะครับ หลวงพ่อนาครุ่นแรกวัดอรัญญิกาวาสสร้างในปี26นะครับผมสร้างในปี26พระเกจิสายกรรมฐานอธิษฐานจิตนะครับ เป็นพระพุทธพิมพ์นาคปกนะครับ เป็นพระพุทธนะครับพิมพ์นาคปกหรือชาวบ้านเรียกหลวงพ่อนาควัดอรัญนะครับ พิมพ์ทรงจะแตกต่างจากวัดโพธิ์ชัยศรีนะครับหลายคนเนี่ยจะสงสัยอันนี้เป็นชุบเงินนะครับ นี่หลวงพ่อนาครุ่นหนึ่งอันนี้คือรุ่นหนึ่งวัดโพธิ์ชัยศรีนะครับ เนี่ยนะนี่เนื้อทองแดงเนี่ยนี่คือรุ่นหนึ่งวัดโพธิ์ชัยศรีนะครับ จะถ้าออกวัดโพธิ์ชัยศรีปี29รุ่นหนึ่งเนี่ยจะมีคำว่าหลวงพ่อนาคด้านหน้านี่นะมีชื่อแต่ถ้าวัดอรัญเนี่ยจะไม่มีชื่อนะครับ พิมพ์ทรงแตกต่างกันชัดเจนนะครับใบหน้าแตกต่างกันชัดเจนนะครับแต่เป็นพิมพ์นาคปกเหมือนกันนะครับ พุทธศิลป์แตกต่างกันนะครับ ทำไมผมถึงใช้คำว่ารุ่นแรกเนี่ยทำไมผมใช้เพราะว่าสร้างก่อนครับเพราะว่าสร้างก่อน เพราะว่าหลวงพ่อนาคองค์จริงเนี่ยที่อายุเป็นพันปีเนี่ย ถ้าได้ไปอ่านนะหลวงพ่อนาคบ้านแวงอะนะ จะอยู่วัดโพชัยศรีนะครับแล้วรูปหล่อขนาดห้อยคอเนี่ย จะสร้างรุ่นหนึ่งเนี่ยสร้างในปี29นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะระบุด้านหลังว่ารุ่นหนึ่งเห็นไหมครับรุ่นหนึ่งระบุอันนี้ผมใช้คำว่ารุ่นแรก เป็นรุ่นแรกนะครับพิมพ์ทรงแตกต่างกันชัดเจนนะครับพิมพ์ทรงแตกต่างกันชัดเจนนะครับ แต่หลวงพ่อนาคปี26เนี่ยพระเป็นพระพิธีใหญ่นะครับพระพิธีใหญ่นะครับ นี่เห็นไหมปี26นะฮะ นะครับปี26นะครับ องค์นี้ก้นตันนะครับเป็นพระในช่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ชุบเงินนะองค์นี้ชุบเงินนะครับชุบเงิน เราดูใกล้กัน ชุบเงินนะครับ ตอนแรกมันชุบเดิมนะครับนี่แต่ผมไปล้างให้มันใหม่ฮะ นี่คือชุบเงินนะครับ ลักษณะ องค์พระพุทธเนี่ยจะแตกต่างนะครับพุทธศิลป์แตกต่างกับวัดโพธิ์ชัยศรีชัดเจนนะครับ นี่คือวัดอรัญญิกาวาสนะ หลวงพ่อนาครุ่นแรกออกวัดอรัญญิกาวาสนะครับ หรือจะเรียกว่าพิมพ์ พระพุทธพิมพ์นาคปก นี่นะ ระบุชัดเจนนะครับวันที่เท่าไหร่20 เมษา หรือเปล่าเมษา30 เมษาหรือ20 เมษา30 เมษา ปี26นะครับ แล้วก็เป็นยันนะครับแล้วก็เป็นยันคือพุทธศิลป์นะชัดแตกต่างชัดเจนครับ แตกต่างจากวัดโพธิ์ชัยศรีชัดเจนนะครับ ราคาก็ คือหลวงพ่อนาควัดอรัญเนื่องด้วยว่าเป็นพระพิธีใหญ่ก็ราคาจะสูสีกันนิดหน่อยแต่จะเป็นรองวัดโพธิ์ชัยศรีอยู่นิดนึงนะ แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยก็ราคาหลัก ก็หลักพันกลางๆนะฮะถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ ผมรับเช่าอยู่นะใครมีนะครับเนื้อเงินนะครับ จำนวนการสร้างเนี่ยผมไม่มั่นใจนะผมยังไม่เห็นเอกสารนะครับ ถามว่ามีเก๊หรือยัง ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะครับวัดอรัญนะ วัดอรัญเนี่ยถ้าเป็นจะมีการสร้างอีกครั้งหนึ่งเป็นปี28นะครับปี28เนี่ยจะเป็นพิมพ์นาคปกเหมือนกันแต่จะเป็นฐานสูงๆเลยครับเดี๋ยววันหลังได้มาแล้วเดี๋ยวจะมาให้ชมกันนะครับ เป็นพระพิมพ์นาคปกนะครับ เขาว่าเป็นพิมพ์นาคมุจลิน เป็นฐานสูงๆจะแตกต่างจากองค์นี้เลยนะ แล้ววัดอรัญก็ยังมีหลวงพ่อองค์ดำด้วยนะครับหลวงพ่อองค์ดำเดี๋ยววันหลังผมจะทำมาคลิปให้ชมกันหลวงพ่อองค์ดำนี่น้อยคนรู้จักนะครับ เป็นพระพุทธที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับประจำวัดอรัญญิกาวาสนะครับ ให้คุณจำหน้าไว้นะนี่นะวัดอรัญนะครับนี่เป็นก้นตันนะครับก้นตัน ตามจริงจะมีกิ่งนะตามจริงจะมีกิ่ง พุทธศิลป์สวยสดงดงามครับงดงามมาก แต่ก่อนนะ มีผมเล่น ซื้อขายกันแบบ เฉพาะในพื้นที่นะครับปัจจุบันนี่คือผมดีใจมากเลยนะครับที่ พระ พิมพ์หลวงพ่อนาคนะครับเพราะว่าบ้านผือเนี่ยถือเป็นดินแดนพระนาคปกนะครับไม่ว่าจะเป็นปกนาสีดาไม่ว่าจะเป็นปก พระนาคปก วัดโพชัยศรีพระนาคปกวัดอรัญนะครับวัดอรัญญิกาวาสนะครับ เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็เป็นที่เสาะแสวงหาของคนต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นผมขายไปเยอะนะครับพระหลวงพ่อนาคพิมพ์นาคปกเนี่ย ของวัดโพชัยศรีวัดอรัญญิกาวาสเนี่ยไปทางกรุงเทพเยอะมากนะครับเพราะว่า เป็นแล้วก็เป็นพระประจำวันของคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะใช่ไหม วันเสาร์พระพิมพ์นาคปกเนาะ ขนาดพุทธศิลป์เนี่ยสวยงามนะครับสวยงามแล้วก็เป็นที่นิยมปัจจุบันเนี่ยโอ้ย จะหาสวยๆสักองค์ก็ลำบากแล้วครับทุกวันนี้เขาเก็บ เป็นที่ต้องการมากนะครับถ้ามีนี่มีคนซื้อแน่นอนนะครับ ถ้าขายไม่แพง <laughs> ก็เป็นพระดีพิธีใหญ่ที่ผมบอกเลยว่าหน้าห้อยนะครับองค์จริงไม่ใหญ่นะองค์จริงไม่ใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงก็ห้อยได้เด็กก็ห้อยได้นะครับผู้ชายก็ห้อยได้ครับ พุทธคุณนะครับ ถือพระนาคปกสาย บ้านผือเนี่ยถือเป็นพระนิรันตรายนะครับเป็นพระนิรันตรายนะครับ หลวงพ่อนาคนะครับหลวงพ่อนาคเนี่ยหลวงพ่อนาควัดโพธิ์ชัยศรีมีการสร้างออกมาอยู่ตลอดวัดอรัญเนี่ยก็จะ เพาๆหน่อยนะครับจะเป็นมีพิธีแต่ช่วงหลังๆนี่ไม่ได้สร้างนะครับ พระชุดนี้นะครับ พระรุ่นพระพิมพ์นาคปกที่ออกวัดอรัญปี26เนี่ย ผมฟังจากคนในพื้นที่แล้วว่าหลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับเป็นประธานพิธีจุดเทียนนะครับ ในพิธีพุทธาภิเษกนะครับอธิษฐานจิตหมู่นะครับโดยพระสายกรรมฐานนะครับ อำเภอบ้านผือเนี่ยเป็นดินแดนของพระเกจิสายกรรมฐานเลยนะฮะเป็นที่ไปที่มาเป็นที่พัก มีวัดสำคัญสำคัญมากมายนะครับ เกจิดังๆสายกรรมฐานก็อยู่ที่นี่เยอะมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับเจอที่ไหนก็อย่าปล่อยหลุดนะครับพระบ้านเรานะครับแบบนี้นะ มันมีเนื้อทองแดงนะครับเนื้อเงินนะครับ อันนี้ชุบเงินนะครับก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับชุบเงิน ถามว่าชุบใหม่ไหมไม่ใหม่แน่นอนครับผมล้างให้มันใหม่เองครับแบบนี้ผมล้างให้เงาเองเพราะว่าผมกะไว้ใช้เองขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คือสวยนะครับพุทธศิลป์สวย สวยงามมาก เก๊มียังผมยังไม่เห็นนะครับผมยังไม่เห็นว่ามีเก๊นะ แต่ก็อาจจะมีนะเพราะว่าพระเป็นเริ่มเป็นที่นิยมแล้วก็น่าจะมีนะ แต่ผมว่าก็น่าจะเหมือนยากอยู่หรอกเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำหลวงพ่อนาควัดโพธิ์ชัยศรีแต่ก็ทำไปแล้วแหละ เดี๋ยววันหลัง ถ้า ได้ปกนาสีดามาเดี๋ยวเอามาทำให้ชมกันนะครับ ปกนาสีดามีทั้งเหรียญมีทั้งรูปหล่อนะปกนาสีดาหลวงปู่เทศนะครับออกวัดป่านาสีดานะครับ ราคาสูงมากนะ รูปหล่อนี้สวยๆพร้อมกองน่าจะ40,000แล้วมั้งครับ น่าจะ40,000แล้วมั้งครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินก็น่าจะ200,000กว่าแล้วมั้งฮะทองคำก็หลายแสนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกๆท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ปัจจุบันพระบ้านเราเนี่ย ถ้าจะเก็บพระยอดนิยมเฉพาะในจังหวัดอุดรเนี่ยผมบอกเลยนะครับ ใช้เงินน่ะเป็นล้านนะครับผมจะบอกให้ ถ้าจะเก็บพระยอดนิยมให้ครบเนี่ยแต่ละหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้เงินเป็นล้านครับ พระบ้านเราไม่ธรรมดานะผมบอกให้ครับ ก็ผมลาไปก่อนแล้วกันครับ คลิปหน้าเดี๋ยวนำอะไรดีๆมาได้อะไรเด็ดๆมาเดี๋ยวทำมาให้ชมกันอีกนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ